สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่คือลูกมะนาวมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ตัดต้นทิ้ง <laughs> ต้นที่เอ็นเอ็นตัดออกหมดเลย แล้วก็เก็บ ลูกเอาไป กินไม่ไหวหรอกนะคะ เอาไป ฝากเพื่อนบ้านค่ะ ถุงใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตัดออกแล้ว ยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆ เราตัดแต่กิ่งที่แบบเขาล้มลงไปเนาะ เหลือแค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> กินไม่ไหวนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกดกลูกดก เนี่ยค่ะเพื่อนๆ กิ่งที่ตัดออกไปเนาะ <laughs> ตัดแบบ โล้นเลย โล้นมากโล้นมาก เหลือไว้กิ่งเดียวพอ นี่ น่าจะแต่งอีกนะ ถ้าเขาเกิด ลูกเขาหมดก็ตัดให้เป็นทรงพุ่มเนาะ อันนี้ยังเอ็นอยู่เลย เราก็ปลูกมะละกอเพิ่มนะคะเพื่อนๆนี่ นั่น เดี๋ยวเราก็ เอามะละกอเอากล้วยลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆนั่นตรงนั้น พามาดูต้นนี้ต่อนะคะเพื่อนๆ แต่ย้อนแสงน่ะ ย้อนแสงแต่ลูกดกมาก โอ้ ดูสิ ดกมาก ย้อนแสงค่ะเพื่อนๆดูไม่เห็นเลยอะ ลูกแบบแน่นตึ๊บเลย <laughs> ลูกเป็นก้อนเลยนะ แต่ย้อนแสงนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ลูกดกมากๆ ร้อนร้อน อันนี้ก็พามาดูพริกกะเหรี่ยงต่อนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม พริกเขาโตไวอยู่ แล้วเขาก็ออกดอกอีกเยอะเลย ใกล้ๆ มีดอกไม้ ก็มีดอกไม้นะคะเพื่อนๆ แต่ดู โตไวมากเลยค่ะเพื่อนๆดู เผือก <laughs> เผือกนี่ ดูเผือก ดูเผือก เผือกที่เรา เพิ่งเอาลงถุงไป ดูเขาแตกใบแล้วอ่ะ พอลงถุงแล้วแตกใบเร็วมากดู อันนี้มิ้นท์ของเราที่ตัดต้นทิ้งนะคะ เขาก็เริ่มแตกแล้ว ส่วนกระถางที่เรา เอายอดมาปักชำดู งามมาก เนี่ยดูอ่อนๆ ตัวแมลงก็มากินแล้ว นี่นะคะเพื่อนๆ เอามาปักไม่กี่ยอดดู เราปักไปไม่กี่วันเราก็ เด็ดยอดเขาเนาะ ดูงาม งามมากเลย งามมากแต่ยังอ่อนมากอ่ะ ต้นก็สูง ยอดพุ่งขึ้นมา อันนี้ก็จิงจูฉ่ายนะคะ เรามีดอกกระดิ่งทองค่ะเพื่อนๆ สีสวยมากเลย นี่ต้นนี้ก็คือมะม่วงหาวมะนาวโห่ เราก็ยังจะเอามาเพาะอีกนะ โอ้โห เสียงรถดังมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย พริกเราเริ่มโตแล้วเม็ดเต็มเลย เห็นไหม ตรงนี้หน้าร้านค่ะเพื่อนๆ ที่บ้านเรามี2ต้น แต่หน้าร้านเรามีต้นเดียวในกระถางนี่ ดอกดกมากๆค่ะ เราก็จะมีดอกไม้ ตอนนี้ก็เริ่มรกแล้วนะคะเพื่อนๆ รกไปด้วย <laughs> ขิงน้อย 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 อันนี้นางไหมนะคะเพื่อนๆ ไหมของเรา มีทั้งดอกไม้มีทั้งพืชผักนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไม้ใบไม้ประดับไอ้ยานู่นนู่น น้องเหมียวของเรา แล้วก็มีแบบสวยๆด้วยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ต้นหูเสือนะคะเพื่อนๆ หูเสือ แต่นี่มิ้นก็สูง มิ้นก็เป็นต้นสูงก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่ สูงขึ้นมาแบบ เป็นต้นอะ <laughs> ไม่เหมือนสะระแหน่นะสะระแหน่เขาจะเลื้อยกับพื้นเนาะ แต่มิ้นท์อะเขาสามารถตั้งต้นขึ้นมาได้ แต่กลิ่นก็ มิ้นท์เหมือนจะกลิ่นแรงกว่าสะระแหน่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือหูเสือของเรา โอ้ เราเห็น โสมไทยของเราออกดอกแล้ว นี่ ดอกก็สีสวยมากค่ะ โสมไทย ใบก็โดนน้ำฝนเนาะ โดนน้ำฝน โสมไทยดอกสวย ข่าเราก็มีดอกนะคะเพื่อนๆนี่ เราก็ปลูกข่าไว้ด้วยนะหน้าร้านน่ะ ปลูกไว้ในนี้แหละ อันนี้ก็กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายที่เราเพาะกับเมล็ดนะคะเพื่อนๆนี่ ต้นก็โตแล้ว โตแล้ว โตแล้ว ยังไม่ได้ย้ายลงกระถางใหญ่ ส่วนอันนั้นน่ะดอกไม้ ตรงนี้ก็ชะพูงามๆของเราในกระถางนะคะ เด็ดใบไปกิน ตลอดแล้วค่ะ เด็ดใบอ่อนๆไปกินนะ เราได้ยินเสียง แล้วเราก็มีนี่แอบๆอยู่ ดอกอัญชันเนาะ อัญชันก็จะมาแอบๆอยู่ ดอกใหญ่มาก ชั้นหลายชั้นค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ครับพาชมพืชผัก ไม้ดอกไม้ประดับ <laughs> ของกิน มีทุกอย่างนะคะเพื่อนๆปลูกรวมๆกันไว้ในนี้แหละค่ะ ไปนู่น รวมๆกัน